ามรอยพระบาท ตามรอยพระบาท ทูลกระหม่อมอาจารย์เพื่อการศึกษา
สวัสดีครับทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ขอรายงานความคืบหน้าของโรค COVID-19 เป็นเหตุการณ์รอบโลกครับประจำวันที่2กันยายนครับข่าวเด่นในวันนี้ครับประเทศปากีสถานเป็นประเทศที่อยู่ใกล้อินเดียและมีหลายอย่างคล้ายอินเดียแต่กับปากีสถานสามารถจะคุมโรค COVID-19 ได้เป็นอย่างดีครับในขณะที่อินเดียยังคุมไม่ได้ต่อไปเชิญฟังข่าวโดยละเอียดนะครับวันนี้ครับทั้งโลกมีการแพร่ระบาดของ COVID-19 มีคนเป็นแล้วถึง25ล้านกว่าคนนะครับ 25,889,077 คนครับมีการตายไปแล้ว 800,000 คนคือ 860,265 คนครับการแพร่ระบาดในวันนี้นะครับเริ่มคงที่ครับคนที่แพร่ระบาดในวันนี้ต่อ1วันนะครับมีคนเพิ่มขึ้น 200,000 กว่าคนนะครับส่วนการตายนะครับลดลงและกำลังจะเพิ่มขึ้นบ้างเล็กน้อยนะครับทีนี้มาดูครับว่าการระบาดในโลกนี้เป็นอย่างไรนะครับมาดูพื้นแผนที่2อันครับแผนที่สีแดงเป็นการแสดงการแพร่ระบาด การเป็นสะสมของประเทศต่างๆทั่วโลกนะครับ สีแดงเข้มก็เป็นมากสีแดงอ่อนก็เป็นน้อยนะครับก็จะเห็นว่ามีการเป็นมากที่ทวีปอเมริกาทั้งทวีปนะครับอินเดียนะครับแอฟริกาใต้นะครับเห็นรัสเซียนะครับแล้วมีสเปนมีตะวันออกกลางบางประเทศนะครับส่วนการแพร่ระบาดในแต่ละวันนะครับดูแผนที่สีเหลืองครับการแพร่ระบาดแต่ละวันต่อจำนวนประชากร 100,000 คนนะครับก็จะเห็นว่าประเทศ อเมริกาครับทั้งทวีปครับทั้งทวีปอเมริกามีการแพร่ระบาดมากที่สุดนะครับส่วนในเอเชียก็มีอินเดียครับนะครับรัสเซีย ในยุโรปมีรัสเซียนะครับมีสเปนนะครับก็คอยดูกันต่อไปครับนะครับทีนี้มาดูครับว่าแต่ละพื้นที่แต่ละประเทศเป็นอย่างไรนะครับผมขอเรียนให้ทราบถึง20ประเทศที่มีคนเป็นมากที่สุดรองลงมาตามลำดับลงมานะครับอันดับที่1นะครับ อันดับทั้งหมดนี้จะเห็นภาพการพัฒนาหรือการแพร่กระจายของ COVID-19 นะครับมาดูครับอันดับที่1สหรัฐอเมริกาครับมีคนไปแล้ว6ล้านกว่าคนนะครับเที่ยวนี้ครับสหรัฐอเมริกาดีขึ้นมีการแพร่ระบาดเหลือเพียง 40,000 คนเดิมพีค 70,000 ลงมาเหลือ 50,000 60,000 50,000 4วันนี้ 40,000 ครับและว่าเป็นตัวเลขที่ดีครับ 40,000 ต้นๆด้วยนะครับเพราะฉะนั้นสหรัฐอเมริกาครับเดิมที่มีการแพร่ระบาดอย่างรุนแรงวันนี้เริ่มลงมาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นรัฐแคลิฟอร์เนียเท็กซัสหรือฟลอริดาซึ่งเคยมีการแพร่ระบาดประมาณ 10,000 คนต่อ1วันวันนี้ครับแคลิฟอร์เนียเหลือ 4,000 คนต่อ1วันเท็กซัสเหลือ 4,000 คนต่อ1วันฟลอริดาเหลือ 3,000 คนต่อ1วันครับและตัวเลขโดยรวมของสหรัฐอเมริกาครับวันนี้ลดลงครับนับว่าดีนะครับอันดับที่2ครับบราซิลก็เริ่มมีตัวเลขที่ดีขึ้นนะครับมีคนเป็นแล้ว3ล้าน9แสนคนนะครับมีการแพร่ระบาดวันนี้พอๆกับสหรัฐอเมริกาครับคือ 40,000 ต้นๆนะครับ บราซิลวันนี้ครับเริ่มจะเห็นภาพการชะลอตัวลงนะครับแล้วก็กำลังจะเริ่มลดลงครับนะครับเพราะฉะนั้นบราซิลครับอนาคตน่าจะดีขึ้นนะครับอันดับที่3ครับอินเดียครับอินเดียมีคนไปแล้วเกือบเท่า บราซิลครับ3,700,000 คนนะครับแต่อินเดียมีการแพร่ระบาดอย่างรุนแรงและรวดเร็วกว่าวันนี้ครับมีการแพร่ระบาดใน1วันคือ 78,000 คนมากกว่าสหรัฐอเมริกาหรือบราซิลเกือบ2เท่านะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขอันนี้ครับอีกไม่นานอินเดียต้องแซงขึ้นไปนะครับมาดูต่อครับอันดับที่4ครับรัสเซียเป็นอันดับหนึ่งของยุโรปที่มีการแพร่ระบาดครับแต่วันนี้ครับรัสเซียก็เริ่มชะลอตัวลงเดิมมีการแพร่ระบาดประมาณ 10,000 คนต่อ1วันครับวันนี้เหลือ 4,000 คนต่อ1วันครับนะครับอันดับที่5ครับเปรูครับเปรูเป็นอเมริกาใต้ครับประเทศอเมริกาใต้ก็จะมีการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วแล้วก็แพร่ระบาดพุ่งขึ้นนะครับเปรูมาพร้อมกับชิลีครับทั้งสองชาตินี้พอถึงจุดหนึ่งแล้วก็คุมได้นะครับชิลีคุมได้เป็นอย่างดีครับลงมาเรื่อยๆจนกระทั่งเกือบแตะพื้นส่วนเปรูครับลงมาระยะนึงแล้วก็พุ่งขึ้นไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับเปรูยังมีการระบาดขาขึ้นนะครับมีการแพร่ระบาดใน1วันคือ 5,000 คนต่อ1วันครับอันดับที่6ครับแอฟริกาใต้แอฟริกาใต้ดีมากครับเดิมมีการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วและรุนแรงครับไม่น้อยกว่ารัสเซียครับมีแพร่ระบาดต่อ 10,000 คนต่อ1วันนะครับวันนี้แอฟริกาใต้คุมได้เป็นอย่างดีเหลือเพียง 1,000 คนต่อ1วันครับอันดับที่7ครับโคลัมเบียครับโคลัมเบียก็เป็นอเมริกาใต้ที่แพร่ระบาดอย่างรวดเร็วนะครับแต่วันนี้ครับโคลัมเบียตัวเลขเริ่มบอกแล้วว่าเริ่มชะลอตัวลงเดิมมีการแพร่ระบาดประมาณ 10,000 คนต่อ1วันวันนี้เหลือ 8,000 กว่าคนต่อ1วันครับนะครับอันดับต่อไปนะครับเม็กซิโกนะครับเม็กซิโกก็เป็นอเมริกาใต้ที่พุ่งขึ้นมาอย่างรวดเร็วและรุนแรงครับวันนี้ครับเม็กซิโกเริ่มชะลอตัวลงและกำลังจะลดลงนะครับ ดูต่อไปนะครับวันนี้เม็กซิโก มีการแพร่ระบาด 3,000 คนต่อ1วันครับอันดับที่9ครับสเปนเป็นยุโรปที่มีการแพร่ระบาดอย่างรุนแรงในเที่ยวที่แล้วนะครับวันนี้ครับสเปนมีการแพร่ระบาดในรอบระลอกที่2แล้วนะครับเพราะว่าระลอกนี้ก็จะเห็นว่าตัวเลขเกือบเท่ากับคราวที่แล้วแล้วนะครับ วันนี้ครับสเปนมีการแพร่ระบาดถึง 8,000 คนต่อ1วันครับเพราะฉะนั้นคอยติดตามกันต่อไปนะครับอันดับที่10ครับอาร์เจนตินายังอยู่ในขาขึ้นตลอดครับแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วครับและรุนแรงวันนี้มีการแพร่ระบาดถึง 10,000 คนต่อ1วันครับเพราะฉะนั้นอาร์เจนตินาครับยังคงพุ่งขึ้นตลอดนะครับอันดับที่11ครับชิลีเรียนทราบแล้วลงถึงแตะพื้นแล้วจึงมีคนเป็นเพียง 1,000 คนต่อ1วันครับอันดับ12ครับอิหร่านเป็นตะวันออกกลางครับซึ่ง ครั้งแรกคุมอยู่ครับแต่ต่อมาปลดการล็อกดาวน์ก็มีการแพร่ระบาดด้วยอัตราการเป็น 2,000 คนต่อ1วันครับและยังคงอยู่ใน ระดับนี้ตลอดนะครับเพราะฉะนั้นคอยดูต่อไปครับเมื่อไหร่จะลงจาก 2,000 คนนะครับอันดับที่13ครับอังกฤษครับอังกฤษเคยมีการเป็นอย่างรุนแรงวันนี้อังกฤษคุมได้ครับเหลืออยู่แพร่ระบาดประมาณ 1,000 คนต่อ1วันครับอันดับที่14ครับซาอุดิอาระเบียคล้ายๆอิหร่านครับแต่ดีกว่าอิหร่านที่ว่าการแพร่ระบาดได้ชะลอตัวลงและลดลงเรื่อยๆครับเกือบแตะพื้นเพราะนั้นวันนี้ซาอุดิอาระเบียมีคนเป็นเพียง 800 คนต่อ 1 วันครับอันดับ 15 16 นะครับบังคลาเทศและปากีสถาน 2 ชาตินี้เป็นเอเชียใต้ครับมาพร้อมกับอินเดียครับแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วเช่นเดียวกันมาถึงจุดหนึ่งครับปากีสถานและบังคลาเทศคุมอยู่ปากีสถานคุมอยู่เป็นอย่างดีครับลงมาเรื่อยๆจนเกือบจะแตะพื้นแล้วนะครับวันนี้ปากีสถานจึงมีคนเป็นเพียง300คนต่อ1วันเท่านั้นเองนะครับส่วนบังคลาเทศยังสู้ไม่ได้นะครับลงมาเพียงเล็กน้อยมีการแพร่ระบาด 1,900 คนต่อ1วันครับนะครับอันดับ17ครับฝรั่งเศสก็เป็นยุโรปครับซึ่งขณะนี้ฝรั่งเศสกำลังมีการแพร่ระบาดในรอบ2นะครับซึ่งเกือบจะเท่าในรอบแรกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ฝรั่งเศสมีการแพร่ระบาดถึง 4,900 คนต่อ 1 วันครับติดตามกันต่อไปนะครับอันดับ18ครับตุรกีคุมอยู่ครับแต่คุมอยู่ในระดับประมาณ 2,000 คนไม่เกิน 2,000 คนครับวันนี้ตุรกีมีการแพร่ระบาด 1,500 คนต่อ 1 วันครับส่วนอันดับ19ครับอิตาลีคุมได้เป็นอย่างดีครับเหลือการแพร่ระบาดเพียง 900 คนต่อ 1 วันครับอันดับที่20ครับเยอรมันครับเยอรมันก็คุมได้ครับคุมได้ดีถึงแม้ว่าจะมีการระบาดในบางพื้นที่นะครับมีประมาณ 1,000 คนในการแพร่ระบาดต่อ 1 วันครับมาดูอันดับที่21ครับอิรักครับอิรักก็เป็นตะวันออกกลางนะครับซึ่งยังคงมีการแพร่ระบาดยังขาขึ้นครับนะครับเพราะฉะนั้นอิรักวันนี้เนี่ยมีการแพร่ระบาดถึง 3,400 คนต่อ 1 วันครับเพราะฉะนั้นอิรักวันนี้ก็คอยดูต่อไปครับยังขาขึ้นตลอดนะครับส่วนอันดับที่22 23ครับ ฟิลิปปินส์กับอินโดนีเซียครับเป็น2ชาติของอาเซียนที่ แซงจีนขึ้นมาแล้วก็แพร่ระบาดอย่างรวดเร็วครับอินโดนีเซียมีการแพร่ระบาดด้วยตัวเลขที่ค่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแล้วค่อยๆขึ้นเรื่อยๆยังไม่ลงยังไม่ถึงจุดสุดยอดนะครับส่วนฟิลิปปินส์ครับตามอินโดนีเซียขึ้นมาแต่ระยะหลังครับฟิลิปปินส์แพร่ระบาดอย่างรุนแรงกว่านะครับเที่ยวนี้ครับฟิลิปปินส์จึงแซงอินโดนีเซียแล้วมีการแพร่ระบาด 3,000 กว่าคนต่อ 1 วันในขณะที่อินโดนีเซียเหลือ 2,000 กว่าคนต่อ 1 วันครับติดตามกันต่อไปนะครับส่วนประเทศที่น่าสนใจประเทศหนึ่งครับคือประเทศอิสราเอลครับเคยมีการคุมได้เป็นอย่างดีนะครับแต่พอมีการปลดการล็อกดาวน์นะครับแล้วปลดอย่างรวดเร็วครับจึงมีการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วตามมาเช่นเดียวกันครับวันนี้ครับ อิสราเอลครับเริ่มคุมอยู่เริ่มลดลงนะครับแต่ยังมีการแพร่ระบาดประมาณเกือบ 2,000 คนต่อ 1 วันครับเพราะฉะนั้นเขาติดตามดูอิสราเอลกันให้ดีนะครับส่วนประเทศในเอเชีย ก็มีจีนเกาหลีใต้ญี่ปุ่นนะครับประเทศเหล่านี้คุมได้เป็นอย่างดีครับจีนก็จะเห็นว่ามีการแพร่ระบาดเหลือเพียงเป็นหลัก10เท่านั้นนะครับส่วนญี่ปุ่นครับเคยมีการแพร่ระบาดเที่ยวนี้ครับมีการแพร่ระบาดในระลอก2นี้เนี่ยอย่างรุนแรงกว่าเที่ยวที่แล้วมีคนเป็นเกือบ2เท่าหรือมากกว่า2เท่าด้วยซ้ำไปนะครับแล้วก็เที่ยวนี้ครับวันนี้ครับญี่ปุ่นเริ่มคุมได้แล้วนะครับเพราะว่าเดิมมีการแพร่ระบาดประมาณ ตัวเลขประมาณ 2,000 คนต่อ1วันวันนี้เหลือเพียง 500 คนต่อ1วันครับและกำลังจะลงครับอยู่ในขาลงนะครับส่วนเกาหลีใต้ครับเพิ่งมีการระบาดเร็วๆนี้นะครับพยายามคุมให้เป็นอย่างดีครับพยายามจะคุมเข้มเพื่อให้มีการระบาดมากขึ้นกว่านี้ครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับเกาหลีใต้ยังมีการระบาด200 คนต่อ1วันครับคอยดูกันต่อไปครับว่าเกาหลีใต้จะลงไหมหรือจะระบาดต่อนะครับมาดูต่อครับประเทศอาเซียนครับเมื่อกี้ได้ทราบแล้วว่าฟิลิปปินส์อินโดนีเซียยังมีการแพร่ระบาดอย่างต่อเนื่อง สิงคโปร์มาเลเซียไทยคุมได้เป็นอย่างดีครับก็มีเวียดนามครับที่มีการแพร่ระบาดในรอบ2ซึ่งรุนแรงกว่ารอบแรกนะครับแต่วันนี้เวียดนามคุมได้แล้ว วันนี้ไม่มีการแพร่ระบาดครับเท่ากับศูนย์ครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับเวียดนามคุมได้เป็นอย่างดีครับส่วนออสเตรเลียนิวซีแลนด์ครับคล้ายๆกับเวียดนามครับมีการแพร่ระบาดในรอบ2ในออสเตรเลียรุนแรงและหนักกว่าที่ที่แล้วนะครับทำท่าจะไม่อยู่ด้วยจนประกาศภาวะภัยพิบัติจึงเอาอยู่ครับวันนี้ ออสเตรเลียจึงมีการแพร่ระบาดเหลือเพียง70กว่าคนต่อ1วันนะครับส่วนนิวซีแลนด์ครับก็เหลือ14คนต่อ1วันก็เริ่มมีการแพร่ระบาดแล้วก็พยายามหยุดอย่างรวดเร็วครับนะครับทีนี้มาดูครับข่าวที่น่าสนใจนะครับประเทศปากีสถานครับ เป็นประเทศที่อยู่ติดอินเดียมีหลายสิ่งหลายอย่างคล้ายอินเดียครับต่างกันที่ศาสนานะครับปากีสถานวันนี้ครับได้สร้างสิ่งที่อัศจรรย์เกิดขึ้นคือไม่เหมือนอินเดียเลยขณะที่อินเดียกำลังแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วและรุนแรงต่อเนื่องนะครับปากีสถานครับลดลงและลดลงอย่างเรื่อยๆจนเกือบจะแตะพื้นแล้วนะครับเป็นเพราะเหตุใดครับไม่มีใครทราบครับว่าทำไมปากีสถานถึงเป็นอย่างนี้นะครับมีคนตั้งสมมติฐานไว้หลายอย่างด้วยกันนะครับแต่ สาเหตุก็น่าจะเป็นหลายอย่างประกอบกันครับตั้งแต่มีประชากรอายุน้อยๆนะครับอากาศร้อนนะครับหรือมีการจัดการของรัฐบาลได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นครับวันนี้ครับปากีสถานจึง คุมอยู่นะครับการควบคุม COVID-19 นี้เนี่ยนะครับจะต้องควบคุมโดยการตรวจจับไวรัสให้รวดเร็วสอบสวนโรคให้รวดเร็วนะครับแล้วเอาคนที่เป็นมารักษากักออกมาจาก ชุมชนนะครับถ้าทำไม่อยู่จึงล็อกดาวน์ครับปากีสถานใช้วิธีเหล่านี้มาหมดแล้วนะครับแต่มีความเป็นเอกเทศของปากีสถานซึ่งไม่เหมือนคนอื่นครับคือเขาใช้วิธีการ smart lockdown ครับคือใช้เป็นนโยบายที่เขาทำสำเร็จนะครับคือล็อกดาวน์เมื่อมีความจำเป็นผ่อนคลายเมื่อมีความจำเป็นนะครับแล้วให้เงินสนับสนุนกับคนที่ไม่มีงานทำนะครับแล้วก็ให้แนวทางปฏิบัติกับประชาชนซึ่งประชาชนเขาร่วมมืออย่างเต็มที่ครับทำให้ควบคุมได้อยู่นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งครับ การใช้ปัญญาประดิษฐ์นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ปากีสถานซึ่งแตกต่างจากประเทศอื่นคือมีการทำ smart lockdown และการใช้ปัญญาประดิษฐ์มาช่วยนะครับซึ่งนอกเหนือจากที่อื่นนะครับการใช้ปัญญาประดิษฐ์นั้นคือเขาใช้เรื่องของคอมพิวเตอร์ซึ่งจับเอาวิดีโอมานะครับแล้วมาดูว่าที่ไหนพื้นที่ไหนมีความเสี่ยงมันจะจับมันจะบอกนะครับเพราะฉะนั้นเขาใช้วิธีนี้ในการแยกในการเตือนคนนะครับในการขจัดการติดต่อครับเพราะฉะนั้นวันนี้ปากีสถานครับจึงคุมได้เป็นอย่างดีและลงมาเรื่อยๆนะครับต่างจากอินเดียครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่กระตุ้นเตือนให้พี่น้องคนไทยทุกคนได้ทราบว่า ประชาชนมีความสำคัญในการยับยั้งการแพร่ระบาดของ COVID-19 ครับขอบคุณครับจากทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ถ้าท่านชอบกดไลค์กดแชร์ Subscribe ถ้าท่านมีความเห็นกรุณาให้เราทราบด้วยครับสวัสดี